ก็ยังไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ครับ
อืมอ่า หลังจากที่วันนั้นที่คุณได้เล่าให้ผมฟังอะนะฮะข้อเท็จจริง ทางผมกับทีมงานเนี่ยก็ได้ไปสรุปประเด็นคร่าวๆมาละ
ครับ
ว่ามีประเด็นใดบ้างที่ สำคัญต่อรูปคดีกับมีประเด็นไหนที่จำเป็นจะต้องสอบถามเพิ่มเติมอะนะฮะ
ครับ
ซึ่งประเด็นที่ผมจะสอบถามคุณเพิ่มเติมเนี่ย จะมีดังนี้ ก็คือหนึ่ง กรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินนะครับ
ครับ
โฉนดที่ดินเนี่ยที่คุณได้แจ้งผมตอนแรกเนี่ยเป็นชื่อคุณหรือชื่อพี่คุณหรือว่า
เอ่อเป็นชื่อเอ่อจริงๆเป็นชื่อของบริษัทครับ
จริงๆแล้วเป็นชื่อของบริษัทนะฮะ
ใช่ครับ
เป็นชื่อบริษัท
บริษัทของผมกับพี่ครับ
อืม และ ไม่ทราบว่าขอโทษนะฮะบริษัทคุณเนี่ยก็คือก่อตั้งมากับพี่ชาย
เอ่อใช่ครับ
โอเคแล้ว
เป็นกรรมการร่วมกันครับ
ไม่ทราบว่าคุณก็มีอ่าหนังสือรับรองบริษัทอะไรเป็นลายลักษณ์อักษรอยู่เนาะ
มีครับ
โอเคเดี๋ยวจดไว้เผื่อต้องใช้ โอเคแล้วประเด็นต่อมาก็คือ ความสัมพันธ์ของของคุณกับพี่ชายคุณครับ
ก็
คือว่า
คือก็ก็เขาก็เป็นพี่ชายผมครับมีมีคนเดียวครับ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับ
อืมคือคุณไม่ค่อยได้ติดต่อหรือว่าอยู่คนละจังหวัดหรือว่าแบบไม่ค่อยถูกกันหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
คือเราไม่ค่อยได้คุยกันนานแล้วครับคืออาจจะไม่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นานแล้วครับ
อืม
ก็เลย ปกติไม่ค่อยได้ติดต่อกันอยู่แล้วครับ
อืมไม่ทราบว่านานแบบหลายปีเลยอย่างนี้นะฮะ
ครับเป็นปีครับ
หลายปีเลยเนาะ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
ไม่ค่อยถูกกัน
ครับ คือแต่ก่อนเรามักจะมีปัญหากันบ่อยๆครับ
อืม
ก็เลยไม่ค่อยได้คุยกัน
แล้วก็เท่าที่ได้คุยกันมาเลยเราคุยกันตรงๆอะเนาะ ผมฟังคุณแล้วเนี่ย คือถ้าเกิดมองในมุมผมซึ่งผมได้ฟังรับฟังข้อมูลเนี่ยผมก็คิดว่าโอเคละ เจตนาคุณก็ ก็เขาเรียกว่าไงสุจริตนะนะมันก็สุจริตแต่ในทางกฎหมายเนี่ย มันก็จะมีกระบวนการของมันซึ่งการที่เราจะสามารถอ้างอิงหรือว่ายืนยันได้ว่าเจตนาของเรานั้นมัน เป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งมันยากนะการที่เราจะพิสูจน์ให้คนอื่นเชื่อได้ว่าเจตนาเราเป็นยังไงอะครับเขาไม่สามารถอ่านใจเราได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญในคดีนี้เนี่ยเราจะต้องหาพยานหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ
ครับ
อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณได้ส่งจดหมายทวงถาม เอส เอ็ม เอส หรือว่า อีเมล คือไม่ทราบว่าทางคุณสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยแบบเป็นลายลักษณ์อักษรมาแสดงได้คุณมีหรือ
มันคือยังไงครับไอ้ลายลักษณ์อักษร
คืออย่างเช่นคุณเคยส่งอีเมลให้พี่คุณนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วคุณก็ปริ้นหลักฐานว่าโอเคในณวันนั้นน่ะ
ครับ
คุณส่งไปจริง มีเวลากำหนดเลยระบุว่าสมมุติ
อ๋อครับ
สิบเอ็ดโมงคุณส่งไปเมื่อวันที่สามเดือนที่แล้ว
ครับมีครับมี
นะ
ครับ
อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็จะเป็นพยานหลักฐานที่สามารถรับฟังได้ครับประมาณว่ามีน้ำหนักกันนะ
ครับ
ซึ่ง ถามแบบรายละเอียดเลยคุณถามพี่คุณไปประมาณกี่ครั้งสามใช่ไหมที่คุณบอกผม
ครับอาจจะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำครับ
เยอะกว่านั้นด้วย
ครับ
และที่คุณมั่นใจเลยว่า มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรแน่นอนน่ะ
ก็มีม
สักกี่ครั้งดีที่คุณสามารถีหามาให้ผมได้
ก็มีเป็นจดหมายที่ผมส่งแฟกซ์ไป มีเป็นอีเมล
อืม
ครับผมแล้วก็บันทึกการโทร
ที่มั่นใจน่าจะมีสักสามสามอย่าง
ครับผม
นะอืม โอเค เท่าที่ได้ฟังในข้อมูลที่คุณได้บอกผมมา ก็ค่อนข้างที่จะ มีผลดีต่อ คดีนะฮะ
ครับ
ยังไง หากเจอกันคราวหน้าก็ ผมอาจจะรบกวนขอให้คุณเอาพยานหลักฐานพวกนี้มาให้ผมหน่อยหนึ่ง
ได้ครับ
เผื่อจะใช้ดำเนินคดีอะไรต่อไปนะฮะตามกระบวนการ โอเคยังไง พวกผมจะ เอาไปร่าง ให้มันเป็นรูปธรรมชัดเจนนะเนาะยังไงเดี๋ยวผมจะนัดคุณมาอีกทีในนัดหน้าอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
ถึงรายละเอียดนะครับ
ครับ
โอเคยังไงขอบคุณมากครับวันนี้ไว้
ครับขอบคุณครับ
ไว้เจอกันครับ